ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดนะ สั่นงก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 วัน <laughs> เอาลูกไป เมียวเอาลูกไป Dein Kind weg. Komm. Holen dein Kind. Komm. Komm, holen dein Kind. Ja. Komm, holen dein Kind. มาตากแดด เอ้ย มาให้พิงไฟ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพื่อนๆดู สั่นงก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 เลยสิ เอามาให้พิงไฟ เนาะ แก่แล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่สุกเต็มที่ พรุ่งนี้มันสุกเต็มที่เราเก็บเอาไว้กินปีหน้า จ้ารอดแล้วเพื่อนๆ รอดตั้งนาน มา มา พอเขา พอเขาหายเขาไม่ร้องเลยนะ เงียบ พอยายมาส่องดูกระโดดปุ๊บออกจากรังเลย <laughs> เออ เอาข้าวมาให้กินว่าจะให้เขาอยู่แฟนยายบอก ให้อยู่ในนี้ก่อน เอาอะไรมาปิดไว้ข้างบนน่ะ ให้ จะจับได้ยังไง วิ่งทั่วห้องเลย เอาข้าวมาให้กิน เขาไม่กิน เออ ไม่กินผลสุดท้าย ยายเลยบอกว่า ให้ออกไปข้างนอกดีกว่า โอ้ ไล่ออกไปข้างนอก แม้เกือบไปแล้วนุ่นกระโดดขึ้น <laughs> กระโดดขึ้นแถวนู้นดีนะ ที่มาทำข้าวของแตก นี่เราเปิดประตูให้ออกไป เอาข้าวมาให้กิน ไม่รู้ หาย หายไปเลย เออ <laughs> แข็งแรงละ ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอด ไง หนาวเหรอ ฮะ หนาวเหรอ หาแม่ไม่เจอเหรอ นี่ เห็นไหม รอด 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 นี่ สีนี้มีอยู่สองตัว แต่สีขาวดำน่ะ ปกติเขามีอยู่ลูกสี่ตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งหายไปนานแล้ว ตัวขาว ขาวดำ เออ แต่วันนี้ก็ไม่เห็นนะ ไอ้ขาวดำอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เหลืออยู่สามตัว แต่ตอนนี้เห็นแค่สองนะ อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน เมียว ไง มาแล้ว เฮ้ย สามตัว เฮ้ย นี่หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สีขาวอยู่ไหนล่ะ สีขาว นู่นในตัวผู้ด้านนู้นจะมาแย่งกินแล้ว สีขาวไปไหนล่ะ ดีนะเอาไว้ให้ลูกกินแม่นี่ ผู้เป็นแม่เนาะ ผู้เป็นแม่เนาะเอาไว้ให้ลูกกินสีขาวหายไปไหนล่ะ สีขาวหาย แป๊บเดียวเองเข้าไปเอาข้าว ข้าวคลุกไข่ ใส่นม สีขาวหายอ่ะ เขาไม่ค่อยอยู่กับพวกกับหมู่ ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดนะสั่นงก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 วัน เมียวฮ่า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  อืม จะมา แย่งกิน เป็นพ่อเขาหรือเปล่าตัวนั้นน่ะ ฮ่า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  ฮ่า แม่เขายังไม่กินเลย แม่เขายังไม่กินเลย เมียว เมียว เมียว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  มานี่เลยเออมานี่มานี่เข้ากล้องแล้วเนี่ยเข้ากล้องแล้วเนี่ย กล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย ชิว แม่ให้อาหารแมวก็ต้องนั่งเฝ้า ตัวนั้นมันเคยได้กินแต่ก่อนไม่เคยเห็นนะเออไอตัวขาวนั่นน่ะ ถ้ามันมานะมันแย่งกินหมดเลย ต้องนั่งเฝ้าอีก <laughs> ถ้ายายไม่อยู่เขาก็ไปแย่งลูกๆกินหมดดูแม่เขายังไม่กินเลย เขาเอาไว้ให้ลูกเขากิน